สวัสดีครับผมช่างเป้จากร้านยัง สวัสดีครับผมช่างเป้จากร้าน Smile IT Service ครับผม วันนี้ผมมีเคสเป็นงาน notebook นะครับ ชื่อรุ่นว่า HP Omen นะครับ
เป้มาอยู่แถวๆเนี้ย
อะไรนะ
แต่ว่าเป้อยู่แถว
นี่เป็น HP Omen นะครับ เครื่องนี้ก็เป็นรุ่น gaming นะครับผม HP Gaming อาการที่มาก็จะเป็นอาการเปิดไม่ติดนะครับ
ถามอะไรช่างเป้ดี
เอาที่มีการ
อืม ถามว่าเครื่องนี้ซ่อมนานไหมก็ได้ครับ โอเค ก็เดี๋ยวผมจะมาสรุปงานนะครับ ว่าจุดที่เสียเนี่ยเสียตรงไหนนะครับ แล้วก็ ขั้นตอนในการไล่วัดไล่ซ่อมนะครับ ต้องทำอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ตัว board view นะครับ board view จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาตัวเมนบอร์ดนะครับ ทั้ง สองฝั่งนะครับ มีทั้งหมดสองฝั่งเดี๋ยวผมเปิดอีกรอบหนึ่งเนาะอ่ะสองฝั่งแบบนี้นะครับ จุดที่มันมีปัญหานะครับ มันมีตัวที่มันช็อตอยู่นะครับผมก็จะช็อตในลายไฟที่เป็นลายไฟ V in นะครับ V in เนี่ยมันจะเป็นไฟ สิบเก้า โวลต์นะครับ ที่เข้ามาจ่ายให้กับตัวเครื่องนะครับ อ่ะ สิบเก้า โวลต์เนี่ยจ่ายเข้ามาให้กับตัวเครื่องก็เอ่อ ต้อง มันจะต้องมีค่าโอห์มที่มันสูงนะครับ แต่ว่าอันนี้มัน ได้ค่าโอห์มแค่ ศูนย์โอห์มเลยนะครับ ลงไปถึงกาวเลยนะครับ เวลาเราจะเช็คนะครับ ก็ เช็คผ่านมิเตอร์นะครับ ถ้ามันขึ้นศูนย์แบบนี้นะครับ ก็แสดงว่าบอร์ดมีอาการช็อตอยู่นะครับ ก็ต้องทำการ ต้องทำการหาจุดช็อตนะครับผม ใช้เวลาซ่อมนานไหมนะครับ ก็หลายวันอยู่ครับผมเครื่องนี้ใช้เวลาอยู่ครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูจุดที่มัน มีการช็อตนะครับ ตรงนี้ที่มันช็อตลงศูนย์โอห์มนะครับ ผมก็ทำการจ่ายไฟเข้าไปนะครับ จ่ายไฟ ผมจ่ายเริ่มจ่ายไปทั้งหมดสามโวลต์นะครับ ที่
ย้ายบ้านเหรอ
มันทำหน้าที่ในเรื่องของ ไฟที่จะเข้าไปเลี้ยงเครื่องนะครับ มันจะลามมาถึงตัวนี้ด้วยนะครับ ชุด V in วี จี เอ Core นะครับ ชุดนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยงตัวการ์ดจอนะครับ การ์ดจอก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ยู จี หนึ่ง
สั่งอะไรมาเนี่ย
ยู จี หนึ่ง ตรงทางด้านนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นการ์ดจอยี่ห้อ อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์หกศูนย์ นะครับ
ซีอาร์
จุดนี้นะครับที่มันมีอาการช็อตอยู่นะครับทำให้ตัวระบบไฟเนี่ยมันมีปัญหานะครับ ทีนี้ผมก็ลองทำการจ่ายไฟเข้าไปนะครับ ก็ไปเจอในส่วนตัว พี ยู เจ็ดศูนย์สาม นะครับ ตัวนี้จะเป็น ได มอสเฟต นะครับ ที่ทำหน้าที่ในการจ่ายไฟให้กับตัว
อยู่ตรงบันไดอีกกระสอบ
การ์ดจอนะครับ ทำหน้าที่ในการ ส่งค่าไฟเลี้ยงไปที่การ์ดจอนะครับ ทีนี้ผมก็เลยลองยกออกนะครับ พอยกออกเนี่ยค่าตรงนี้มันก็จะกลายเป็น M โอห์มเลยนะครับ อ่าก็จะหายช็อตนะครับ เราก็ต้องหาตัวใหม่เข้ามาใส่นะครับ เพื่อที่จะให้เครื่องเนี่ยมันสามารถรันตัวการ์ดจอได้นะครับ
อืมอะไรนะพี่
นี่ อันนี้ก็ ก็ลอง test ในเรื่องของตัวการ์ดจอแล้วก็ยังสามารถใช้งานได้อยู่นะครับ
อืมเนี่ย อืมอะไร อืม
ส่วนระบบอื่นๆนะครับ ระบบอื่นๆก็ยังสามารถใช้งานได้อยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตต่างๆนะครับ หรือ พวกบลูทูธนะครับ แล้วก็ระบบชุดชาร์จนะครับ ก็สามารถทำงานได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวลอง ตอนนี้ผมก็ลอง run เกมดูนะครับ แต่ว่าอาจจะเปิดไปแค่ หน้าเริ่มต้นนะครับ อาจจะไม่ได้เข้าไป test ใช้งาน ตัว เกมเลยนะครับ
กินอะไร
เดี๋ยวลองเปิดดูกราฟิกนิดนึงนะครับ ตัวการ์ดจอก็ run ตัว driver ขึ้นมาแล้วนะครับ GeForce Experience นะครับ
อ่า อ่า
ก็เข้าใช้งานได้นะครับ ในส่วนตัวการ์ดจอก็สามารถ run แสดงผลตัวกราฟิกได้เหมือนกันนะครับ โอเคก็ ไลฟ์สดนี้ก็ขอสรุปไว้เพียงสั้นๆเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าลูกค้ามีเครื่องอยากจะส่งซ่อมนะครับ ในอาการเปิดไม่ติดนะครับ หรืออยากจะเปลี่ยนอะไหล่นะครับ notebook macbook นะครับ ก็สามารถส่งเครื่องเข้ามาได้นะครับ หรือว่าจะเข้ามาที่หน้าร้านก็ได้นะครับ ตอนนี้หน้าร้านมีทั้งหมด สิบ สาขาด้วยกันนะครับ สามารถเข้า มาดู location นะครับ บนหน้าเว็บไซต์ได้เลยนะครับ ส่วนช่องทางการติดต่ออื่นๆนะครับ ก็จะมีในเรื่องของเบอร์มือถือนะครับ ไอ ดี ไลน์ นะครับ Facebook Fanpage นะครับ มี ไอ จี นะครับ Twitter นะครับ สามารถติดต่อได้ทุกช่องทางเลยนะครับ สำหรับวันนี้ช่างเป้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ผมจะเจอกันใหม่ในสดครั้งหน้าครับ